สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ Mega We Care Podcast กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงได้ด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself ครับผมโอ๊ตจักรพัชระบูรณบุตรนะครับ podcaster ของ Mega We Care ครับวันนี้อยู่กับเภสัชกรพุทธศรีตระกูลกูรูสุขภาพขวัญใจคนทำงานสวัสดีครับพุทธครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับผม
เมื่อก่อนจะต้องมีคำว่าสวัสดีวันจันทร์
สวัสดีวันจันทร์นะฮะแต่ว่า ซีซั่นที่2นะครับของ
ครับ
Mega We Care Podcast เนี่ยเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวสุขภาพในช่วงสุดสัปดาห์กัน
ครับ
นะครับให้ได้ฟังกันช่วงเช้าๆนะฮะเรื่องสุขภาพที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ก็เป็น สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะฮะเปิดซีซั่น2ตอนที่1นะฮะด้วยปุ้ยนะครับปุ้ยไป2ตอนแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นคิวของซัน
ครับ
นะครับ เป็นสัปดาห์สุดท้ายก็เป็นคิวของพุทธนะที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพว่ากันเลยดีกว่าสำหรับ
ครับ
EP นี้พุทธมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้าง
จริงๆมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ ต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
มีเรื่องอะไรบ้างนะครับพี่โอ๊ตลอง
ก็ยังคงอยู่กับเรื่องของโควิด
ใช่เรื่องโควิดเรายังต้องเผชิญกับ
นะฮะ
PM 2.5
ถูกต้องนะครับยังไม่หมดนะคุณผู้ฟัง
ครับ
PM 2.5 เนี่ยมีโดยตลอดเลย
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยมันยาวนานนะ PM 2.5
มันเยอะกว่าปกติครับพี่โอ๊ตเพราะปกติเรารู้สึกว่ามกราก็หมดแล้วเนาะ
ใช่ ก็หมดถูกต้อง
ใช่แต่กุมภาเนี่ยครับมัน
ยังมีอยู่
ดูจะหนักหน่วงมาก
ครับผมแล้วเรื่องของโควิดเราก็ยังคงสับสนแล้วก็เฝ้ารอคอยเกี่ยวกับวัคซีนอยู่
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเรื่องโควิดเองตัววัคซีนนะครับถ้าทางการแพทย์เราบอกว่าโดยปกติเวลาเราจะ launch ยาออกมาตัวหนึ่งอะครับมันต้องใช้เวลาประมาณ2-3ปี
ครับ โอ้โห
เพราะว่าในการทดลองในมนุษย์นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราเหมือนกับ
ครับ
shortcut บางส่วนมา
อ่าฮะ
เราก็ใช้ก่อนแหละ
เนี่ยมันก็ทำให้ผมคิดนะคือผมก็เป็นคนทั่วไปนะเอาเป็นแบบคนทั่วไปก็ต้องคิดนะว่าในเมื่อมันเป็นการ
ครับ
shortcut แบบนี้แล้วคุณภาพประสิทธิภาพหรือความสามารถที่จะจัดการกับเชื้อโรคเนี่ย
ฮะ
โอ้โหมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้เนาะ
เบื้องต้นคงต้องบอกว่า วัคซีนที่ดีที่สุด
ครับ
คือตัวเองครับ
มันก็ต้องอย่างนั้นนะตอนนี้นะตอนนี้นะ
ใช่ ใช่เพราะว่าวัคซีนที่ออกมาครับมันอาจจะมีประสิทธิภาพครับแต่ว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วไม่ว่ายาหรือวัคซีนอะไรก็ตามที่มันออกมาครับมันต้องดูถึงเรื่องความปลอดภัยด้วย
ครับ
อาจจะต้องดูระยะยาวสักนิดหนึ่งครับพี่โอ๊ต
โอ้โหแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะ หมดก็ไม่รู้นะ
และที่สำคัญครับเชื้อมันก็กลายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆวัคซีนหนึ่งมันสร้างมาสำหรับเชื้อสายพันธุ์หนึ่ง
ถูก
แล้ว ในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกลาย
มันก็เปลี่ยนไปพัฒนาไปนะครับ
ใช่ดังนั้นวัคซีนที่ดีที่สุดน่าจะเป็นตัวเราแล้วครับ
เมื่อช่วงประมาณสักต้นเดือนที่ผ่านมาผมไปอ่านข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งคุณผู้ฟังพุทธ
ครับ
เขาบอกว่าโควิดเนี่ยนะครับที่ระบาดระลอกใหม่เนี่ย มันพัฒนาไปเรื่อยๆเลย
ใช่
วัคซีนเนี่ยคือถูกคิดค้นมาสำหรับเมื่อณวินาทีนั้น
ไว้สำหรับโควิดตอนสมัยเป็นอู่ฮั่นครับ
ถูกต้องนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันพัฒนาเป็นสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ซึ่งซันเองเนี่ยนำเสนอไปเมื่อตอนที่แล้ว
ใช่
นะครับมันก็จะพัฒนาไปอีกอ่ะอย่างที่พุทธบอกอ่ะว่าเราก็มันหาจุดจบไม่เจอเลย
ครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือร่างกายของเราเองนี่แหละภูมิต้านทาน
คิดง่ายๆครับมันก็เหมือนไข้หวัดใหญ่
ครับ
ที่มันมีสายพันธุ์ต่างๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับสุดท้ายแล้ว
อือฮึ
เวลาเราป้องกันไข้หวัดใหญ่มันก็เกิดจากการที่เราดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนกันครับพี่โอ๊ต
ครับ ครับผมก็ยังคงอยู่กับเรื่องของโควิดนะคุณผู้ฟังนะครับไม่ว่าจะไปไหนอะไรยังไงสิ่งที่เตือนกันไว้ก็ยังคงจะต้องปฏิบัติตามกันเหมือนเดิม
ครับ
นะครับพูดถึงเรื่องของสุขภาพผมรู้สึกแบบนี้ครับพุทธหรือคุณผู้ฟังไม่รู้ว่าจะคิดแบบเดียวกับผมหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าเทรนด์ของการดูแลตัวเอง
ครับ
นะครับในช่วงก่อนโควิดก็ดีละก่อนโควิดมันก็มีมาละเรื่องของเทรนด์สุขภาพไม่ว่าจะเป็นการเทรนด์การวิ่งเทรนด์การปั่นจักรยานการเล่นโยคะหรืออะไรก็แล้วแต่
ฮะ
มันเริ่มที่จะมีบทบาทกับชีวิตของมนุษย์เรา
ครับ
นะพอเข้าสู่ช่วงวิกฤตโควิดเมื่อปีที่แล้วนะครับสืบเนื่องมาจนถึงณปัจจุบันนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่าเทรนด์ของสุขภาพเนี่ยมันเริ่มแรงมากขึ้นอันนี้ไม่รู้เห็นด้วยหรือเปล่า
เทรนด์สุขภาพมันแรงมากขึ้นครับแล้วมันจะแตกต่างไปกับเมื่อ10ปีก่อนเยอะมากครับ
ครับ ครับ
เพราะลองนึกย้อนกลับไปเมื่อตอนสมัย10ปีก่อนครับ
ครับ
เทรนด์สุขภาพเราจะเป็นเรื่องของออฟไลน์เป็นส่วนใหญ่
อ่า
การออกกำลังกายแอโรบิกต่างๆนะครับแต่ตอนนี้เทรนด์สุขภาพมันเปลี่ยนมากขึ้น
ครับ ครับ
โรคที่มามันก็เปลี่ยนไปมากขึ้น
ครับ
รวมถึงเทคโนโลยีครับที่มันเปลี่ยนแปลงไป
เข้ามามีบทบาทเนาะ
ใช่ครับ
กับเทรนด์ของสุขภาพอ่ะโอเคเรื่องของเทรนด์สุขภาพเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปอ่ะผมว่ามันคงจะมีความเข้มข้น
ใช่ ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่ามันจะออกมาในลักษณะรูปแบบไหน
ครับ
นั่นก็ต้องติดตามกัน
เดี๋ยววันนี้ครับผมจะนำเสนอเป็นบทความครับจากสสส.ครับได้สรุปครับ10 เทรนด์สุขภาพสำหรับปี
ครับ อ่าฮะ ครับ 2021 นี่แหละ
2564ครับให้กับทุกๆท่านได้รับฟังกันครับว่า
ครับ
ยุคปีนี้เทรนด์สุขภาพเขาเน้นถึงเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เขาว่ากันด้วยเรื่องอะไรอ่ะ
ครับ อันแรกครับ
อันดับแรก
หลายคนครับเวลาเราเสพข่าวสุขภาพ
ครับ
อันนี้ครับ เราก็จะเสพจากสื่อออนไลน์อะไรต่างๆเนาะซึ่งส่วนใหญ่ครับมันจะมีเรื่องของ
ครับ
fake news เกิดขึ้น
อ่าฮะ
อันนี้เป็นเทรนด์หนึ่งครับในการที่จะ ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันว่าข่าวสุขภาพต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
fake news ที่เกิดขึ้นมันจะเกิดยังไงบ้างมัน
ครับ
เราต้องหัดกรองข่าวด้วยตัวเองบ้าง
จริงๆ fake news เยอะมากเลยนะ
เยอะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับช่วงที่โควิดระลอก2เนี่ยที่มันออกมาใหม่เนี่ยครับ
ครับ อือฮึ
มันมี fake news หลายๆ fake news ครับที่มันออกขึ้นอย่างตอนนั้นครับผมไปภูเก็ต
ครับ ครับ
ยังไม่มีเคสอะไรเลยแต่บอกว่าภูเก็ตปิดเมือง
อ่าฮะ อืม
เพราะไปเอา fake news อันเก่าอะครับ
ครับ
มาโพสต์กลับมาใหม่
อ๋อ
อย่างเงี้ยเป็นต้นครับซึ่ง
อ่าฮะ
หรือการระบาดหรือไทม์ไลน์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะเป็น
ครับ
fake news ได้เหมือนกันก็อาจจะทำให้คนวิตกมากเกินไปหรือว่าอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับสถานที่นั้นๆมากเกินไป
อืม ครับ ครับผมพูดเสริมจากพุทธนิดหนึ่งคุณผู้ฟังเรื่องของ fake news เกี่ยวกับสุขภาพไม่ใช่แค่โควิดนะ
ครับ
ก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยจำได้ไหมว่ามีการแชร์กันผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เยอะมากเลยเรื่องของน้ำมะนาวรักษาโรคมะเร็ง
ครับ
นั่นแหละซึ่งสรุปออกมาแล้วว่าก็คือ มันไม่ใช่ใช่ไม่ช่วยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย
ไม่ช่วยครับไม่ช่วย นึกถึงสมัยก่อนมันจะมีน้ำเปอร์เชงอะพี่
เอาโอเคโอ้โหนั่นก็คือ
หยาดตาหยอดตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยอะแยะไปหมดนะครับมันก็ต้องระวังกันด้วย
ครับ ครับ
นะครับเทรนด์ของข่าวสุขภาพเนี่ยมาแรงแน่นอน
ครับ
เวลาเราเห็นโพสต์เวลาเห็นฟีดอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าหลายๆคนเนี่ยหยุดอ่าน
ฮะ
นะฮะเรื่องของสุขภาพเพราะมันใกล้ตัวละ
ใช่ครับทุกคนสนใจเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกแหล่งข้อมูลสุขภาพที่ถูกต้องนะครับเพราะหลายๆครั้งที่ผ่านมาครับ
นะครับ ครับ
ต้นปลายเดือนมกราจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ
ครับ
มันมีข่าวเกี่ยวกับ อาหารเสริมต่างๆที่มีการ
ครับ
overclaim ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องมีการคัดกรองครับ
ครับ ไอ้ที่ทานแล้วหน้ายกใช่ไหม
นายกบ้าง นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องคัดกรองดีๆละกันครับ
<laughs> โอเค ครับ นะฮะวิธีการคัดกรองไม่ยากคุณผู้ฟังนะครับดูจากแหล่งข้อมูลอย่างเช่นสสสได้นะครับ
ครับ ครับ
WHO นะครับองค์การอนามัยโลก
ครับ WHO ครับ
WHO เนี่ยนะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน แล้วก็อย่างกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
กรมควบคุมโรคนะฮะของทางบ้านเราเนี่
ครับ ครับ
ยเชื่อถือได้
รวมถึงว่าเวลาอ่านบทความอะไรต่างๆครับอาจจะเหลือบมาดู
ครับ
reference ครับหรือหลักฐานอ้างอิงต่างๆเอกสารอ้างอิงต่างๆว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน
ใช่ ครับ
มาจากแหล่งโรงพยาบาลหรือว่ามาจากข้อมูลกับองค์กรที่น่าเชื่อถือเหล่านี้หรือเป็น paper ทางวิชาการก็จะทำให้น่าเชื่อถือมากขึ้น
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีในการเลือกเสพนะครับข่าวสุขภาพนะ
ครับ ครับ
อันดับที่2
อันดับที่2ครับ
ครับ
คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสำหรับโรคติดเชื้อต่างๆครับ
ครับ
ก็เป็นเทรนด์สุขภาพเหมือนกันอันนี้จริงๆมีเทรนด์มานานแล้วครับเป็น10 ปีก็คือผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
อ่าฮะ ครับ
ครับสิ่งเหล่านี้เองครับจะทำให้ มีโอกาสในการติดเชื้อมีโอกาสในการเกิดโรคได้มากขึ้นครับเราพบว่าภายหลังจากการที่เรามีโควิด
ครับ ครับ
-19 เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ครับ
เราพบว่ามีความเสี่ยงในการ ที่ผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆเหล่านี้มีโอกาสมีความรุนแรงสูงขึ้นถึง7เท่าครับ
ครับผมก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะ
ครับ
ฮะยิ่งโรคเรื้อรังจริงๆมันก็มีอะไรอะเบาหวานความดัน
เบาหวานความดันไขมันต่างๆครับ
หลอดเลือดโรคอ้วน
ใช่ Metabolic Syndrome นะครับครับ
ครับผม อันดับต่อมา
อันดับต่อมาครับเราอย่างที่บอกกันไปแล้วครับว่าโลกออนไลน์มันมีผลมากขึ้นครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าสื่อออนไลน์
ครับ
นะครับในช่วงตอนเกิดล็อกดาวน์เนี่ย
ครับ
บูมขึ้นมามากยกตัวอย่างเช่น TikTok
อ่า
ต่างๆการใช้ webinar
อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น
ครับ
อีกส่วนหนึ่งครับในการที่จะเผยแพร่ข่าวสาร
ครับ อือฮึ
หรือใช้เป็นข้อมูลครับในการดูแลสุขภาพได้
ครับ
ครับอันนี้เป็นดิจิทัล และก็โซเชียลมีเดียครับที่จะมาเป็นองค์ประกอบครับในการที่จะช่วยเหลือในการดูแลเรื่องสุขภาพได้ครับ
ครับ อา
อันต่อมาครับอันที่4คือการออกกำลังกายวิถีใหม่
ครับ ครับ
เพราะว่าพี่โอ๊ต ต้นเดือนกุมภานี้เองครับฟิตเนสเปิด
ครับ อา
บางฟิตเนสครับให้ผมใส่แมสวิ่ง
ผมไปมาแล้ว
เกือบช็อกตายผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตายด้วยโควิดหรือว่าจะตายด้วย
เลย ด้วยขาดอากาศ
ใช่
<chuckles>
แล้วเผอิญ
อะฮะ
ใส่แมสที่เป็นแบบ3ชั้นนะครับ
ครับ
หายใจไม่ทันเนาะพี่
อือฮึ
อันเนี้ยมันก็เป็นการออกกำลังกายวิถีใหม่ที่บางทีเราก็แบบ ไม่ใช่หรอวะ
ไม่เราก็ถือซะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของระบบหายใจสิเวลานักกีฬาที่เขาต้องนักกีฬามืออาชีพใช่ไหม
ครับ
เวลาเขาต้องไปเล่นที่เหนือกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยออกซิเจนมันจะน้อยเขาก็เลยมีวิธีการฝึกโดยใช้ไอ้เจ้าหน้ากากบางอย่างเนี่ยที่มันจะช่วยเรื่องของ
ครับ ครับ
ควบคุมลมหายใจแล้วก็คิดแบบนั้นแล้วกันอ่ะ
ครับ ซึ่งลักษณะการออกกำลังกายแบบนี้ยังไงก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมันมีข้อมูลว่า
<chuckles> ครับ อืม
พอมีการล็อกดาวน์อะไรต่างๆเนี่ยครับพบว่าคนไทยเองครับออกกำลังกายลดน้อยลง
ครับ ครับ
ทุกคนแหละครับหลายคนจะบ่นอยู่แล้วพอล็อกดาวน์หรือว่า
อืม
work from home มันก็จะทำให้เราอ้วนมากขึ้นน้ำหนักเยอะขึ้น
ครับ ผมเสียตังค์ซื้อลู่วิ่งเลยนะ
นะครับ เหรอ
จริง อันนี้เรื่องจริงเลย
ยอมซื้อที่บ้านครับ
ยอมเสียเลยผมไปซื้อที่แถวแถว หัวหมากมานะซื้อมาตั้งเลย
ครับ
คือที่บ้านเนี่ย มีจักรยานอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับ แต่ว่าคุณพ่อเองเนี่ยก็ก่อนหน้าที่จะมีโควิดก่อนหน้าที่จะมี PM 2.5เนี่ยแกชอบเดินข้างนอก
ครับ
แต่ว่าพอมีเชื้อโรคแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยโอเคตัดสินใจซื้อมาเลย
ไม่ปลอดภัยเนาะ ครับ ครับ
แต่ก็คุ้มนะ
ครับ
ซื้อมาก็ได้ใช้ นะ
ครับผม คือหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ ทำไมไม่ออกไปออกกำลังกายตามสวนอะไรเงี้ยวิ่งสวนลุมอะไรอย่างงี้ก็ได้อย่างที่พี่โอ๊ตบอกครับว่า
ครับ ครับ
ตอนที่มันมีช่วงสถานการณ์โควิดกันแบบรุนแรงที่ต้องปิดล็อกดาวน์อะไรต่างๆอ่ะหลายคนมันก็ไม่กล้าไปวิ่งนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็น้อยลงตอนนี้ก็ยังน้อยลงอยู่
ใช่ ครับ
นะครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงเนาะเรื่องการออกกำลังกายวิถีใหม่อาจจะ
อ่าฮะ ครับ
มีการออกกำลังกายในบ้านนะครับมากขึ้นนะครับ
อืม พูดเสริมนิดนึงนะครับเรื่องของการออกกำลังกายในบ้านคุณผู้ฟัง
ครับ
มันมีหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะที่ทำรองรับ
มีแอปอะไรบ้างครับพี่โอ๊ต
อู้เยอะผมจำต้องขออภัยว่าผมจำชื่อไม่ได้จริง ๆแต่ว่าเคยเห็นผ่านๆ
ครับ ครับ
ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถบางบ้านเนี่ยเขามีสมาร์ททีวีใช่ไหม
ใช่
เขาก็จะลิงก์แอปพลิเคชันไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันก็ขึ้นบนสมาร์ททีวี
ฮะ อ๋อเขาใช้ไอ้อะไรนะ ที่ใส่กล้องป่ะ
ใช่มีลักษณะคือมีนำเอาเทคโนโลยีมาสำหรับการออกกำลังกายภายในบ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะสมาร์ททีวีเนี่ยต่อขึ้นเลยนะฮะก็ออกกำลังกายตามในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
ครับ ใช่นั่นแหละมันก็จะเป็นเทรนด์สุขภาพใหม่ๆที่แบบ10
อ่า
ปีที่แล้วเราไม่ม
ไม่มี
ี
ไม่มีหรอกไม่มี
นะครับ อันต่อมาครับข้อที่5อันนี้
ครับ
ทุกที่ครับ สภาพเศรษฐกิจแบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
ความเครียดครับภาวะเครียดเป็นอีกหนึ่งเทรนด์สุขภาพที่ต้องพูดถึงครับ
อ่า ครับ
เพราะความเครียดอยู่ในทุกๆคนสามารถเกิดได้ในทุกคนครับและที่สำคัญคือด้วย
อืม อืม
การต้องทำงานอย่างกดดัน work from home ต่างๆหรือสภาพเศรษฐกิจที่มันเป็นแบบนี้ต่อเนื่องมาข้ามปีแล้วนะ
ครับ ครับ ครับถูก
มันก็จะทำให้เกิดความเครียดได้ง่าย
ไม่แล้วยังไม่รู้ว่าจะมีจุดจบเมื่อไหร่นะ
มันก็ยังไม่จบง่ายๆภายในวันนี้ด้วยนะครับมันไม่เหมือนกับเหตุการณ์ไครซิสต่างๆที่เราสามารถที่จะคาดเดาได้นะครับอันนี้เองก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ติดตามแล้วที่สำคัญคือดูแลตัวเองเรื่องความเครียดดีๆนะครับ
<laughs> ถูก อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับอือฮึ
อันต่อมาครับอย่าลืมสุดท้ายอันไม่ได้สุดท้ายสิ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ
ครับ
ของร่างกายของเราอย่างที่ผมบอกไปคือวัคซีนที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง
ครับ ครับ
ดังนั้น New Normal ครับคือสิ่งจำเป็น
ครับ อืม
นะการกินข้าวนะครับการล้างมือต่างๆการเว้นระยะห่าง
ครับ
ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นเป็นเทรนด์สุขภาพที่เรายังต้องทำต่อเนื่องครับตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ต่อมาครับเป็นเรื่องของ ที่เราพูดก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
เดือนนี้เรารู้สึกสัมผัสได้มากในกรุงเทพ
ครับ ครับ
นั่นก็คือ PM 2.5
ครับ
เป็นเทรนด์สุขภาพที่ เราปฏิเสธไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าข่าวทาง
อะฮะ
PM 2.5 เนี่ยครับมันมีหนักๆมาก็คือ ประมาณ3 ปี 4 ปีที่ผ่านมา
อืมใช่ๆโอ้ปีแรกสิ
ปีแรกตื่นเต้นมาก
ปีปีแรกนี่รู้สึกว่า
ตอนนั้นยังไม่มีโควิดเนาะ
ถูกนะครับเป็นปีที่ทุกคนเสพเรื่องของ PM 2.5 เยอะมาก
ครับ
นะครับ สื่อทีวีหลายๆช่องนะครับทำสกู๊ปเลย
ใช่
นะครับแล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โฮพูดถึงนำคอนเทนต์นำเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับ
ครับ
PM 2.5
ครับ
มานำเสนอเยอะมากๆแต่ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกเบาบางลงไปหน่อย
ครับ เพราะมีโควิดมากลบ
ใช่
แต่สุดท้ายแล้วเรามันก็ยังเห็นอยู่ว่า PM 2.5 มันอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้น
ครับ อือฮึ
และที่สำคัญครับไอ้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ด้วย
เอาแน่นอนอันนี้โดยตรง
ซึ่งความเสี่ยงแน่นอนมันมีทางกรุงเทพที่ตอนนี้เราก่อสร้างรถไฟฟ้าก่อสร้างทางต่างๆเยอะแยะมากมายและในภาคเหนือครับ
ครับ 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 อือฮึ
ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงเยอะขึ้นเนื่องจากไฟไหม้ป่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ อืมใช่ พูดถึงไฟไหม้ป่าเนี่ยคือ ในครั้งแรกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะจริงๆก็อาจจะไม่ใช่มาจากบ้านเรานะ
ครับ ครับ
มันก็เป็นควันมาจากประเทศเพื่อนบ้านก็มาเหมือนกัน
เพื่อนบ้าน ครับ จริงๆครั้งแรกตอนที่เราพูด PM 2.5 เนี่ยครับเป็นเรื่องไฟไหม้ป่าจากต่างประเทศจากเพื่อนบ้านของเรา
ครับ ครับ
มีผลให้เกิด PM 2.5
ครับ
แต่ไปไปมาๆพอสัมผัสไปสัมผัสมาครับ
ครับ
มันเกิดจากการที่ ประเทศเราเองด้วยเหมือนกันที่มีการก่อสร้างมีมลภาวะต่างๆที่เสียมากขึ้น
ครับ
อากาศเสียมากขึ้นก็เลยทำให้เกิด PM 2.5 มากขึ้นดังนั้นเทรนด์สุขภาพของปีนี้
ครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับสำหรับ PM 2.5 ที่ยังต้องดูแลกันอยู่
ครับ
ครับนอกจากนี้ครับยังมีอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่แบบ เมื่อก่อนเนี่ยเรารณรงค์กันเยอะมากเลยครับ
อือฮึ
เรื่องขยะพลาสติก
อ๋อใช่ อือฮึ
ครับเนื่อง
Pollution ต่างๆเนาะ
ใช่ มันเป็นสาเหตุจากการเกิด PM 2.5 เหล่านี้ด้วยเหมือนกันครับเนื่องจากว่าพอเรามีการบริโภคอาหาร
ครับ ครับ
take away
ครับ
นะครับเป็นพวกโฟมกลับบ้านถุงกระดาษถุงพลาสติกกลับบ้าน
โฟม นะ ครับ
แม้ว่าเราจะรณรงค์ให้เราลดใช้ถุงพลาสติกตามห้าง
ครับ
แต่เรามีการใช้เนี่ยครับ ถุงพลาสติกจากการที่เราสั่งอาหารจากอะไรเหล่านี้มาเพิ่มมากขึ้นนะครับพบว่า
อือฮึ อืม ครับ
เราใช้เฉลี่ยต่อวันนะครับ800ตันต่อวันดังนั้น เราก็คงจะต้องมาระมัดระวังกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วมันคือสาเหตุทั้งมลภาวะอากาศ
อือฮึ ครับ
มลภาวะทางน้ำเดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกครับ
ครับ ครับ
แล้วไอ้ขยะพลาสติกเหล่านี้มันไปอุดตันต่างๆอีกเนี่ย
อือฮึ
ก็ น้ำอาจจะท่วมได้อีก
จริงมันก็เป็นแบบเหมือนเป็นจะเรียกได้ว่ามันเป็นลูกโซ่อะเนาะ
ครับเป็นวัฏจักรของมันที่มันส่งผลกระทบสุดท้ายแล้วมันก็คือกับตัวเราเองด้วยเหมือนกัน
นะครับ อะฮะ ก็ย้อนกลับมาที่มนุษย์ที่คนเรานั่นแหละ
ใช่ครับ
ครับอือฮึ
ใช่ครับ อันต่อมาครับอย่างที่ผมบอกความเครียด
ครับ อือฮึ
เหล่านี้เองครับมันก็ส่งผลไม่ใช่แค่เพียงแค่คนทำงาน
ครับ
สิ่งเหล่านี้ครับมันจะส่งผลกับสุขภาพจิตโดยเฉพาะกับเด็กและวัยรุ่นมากกว่าปกติ
ครับ
เนื่องจากว่าช่วงนี้ครับเราเห็นแล้วว่าน้องๆมีการเรียนออนไลน์มากขึ้นแล้ว
ครับ
มีการเสพข่าวสืบข่าวที่แตกต่างไปกับคนรุ่นเราค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
การที่เขา เสพข่าวไม่ว่าจะเป็น fake news หรือว่าอาจจะเป็นข่าวจริงอะไรก็ได้มันกระตุ้นให้เขาเกิดความเครียดได้รวมถึงเมื่อก่อนนี้ครับเวลาเราทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ
ครับ
เราจะทำกิจกรรมแบบ outdoor ไปเตะบอล
อา อาๆ
ไปทำกีฬาสีอะไรต่างๆว่าไป
adventure อะไรก็ว่ากันไปอา ครับ
ในนอกบ้าน
ครับ
นอกสถานที่แต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้
ครับ
สุขภาพจิตของเด็กและวัยรุ่นตรงนี้เองเนี่ยเขาอาจจะ มีการแบบต้องดูแลเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าโอเคพฤติกรรมอย่างที่ พูดบอกไปว่านอกบ้าน outdoor อะไรต่างๆทำได้ยาก
ครับ
ก็เลยจะโฟกัสใน indoor การโฟกัสแบบเด็กรุ่นนี้ก็คืออะไร ก็คืออยู่หน้าจอ
หน้าจอ
นะอยู่หน้าจออยู่หน้าสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีความเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
ต่อเนื่องไปในเรื่องของสุขภาพในปัญหาสุขภาพในระบบต่างๆด้วย
ครับ ใช่ครับเนื่องจากว่ามันอยู่ในพื้นที่จำกัดครับแล้วก็เด็กเขาไม่สามารถที่จะรีแลกซ์ได้มากกว่านั้นจริงๆเราพวกเราเองคนทำงาน
นะฮะ ครับ ก็เป็นนะ
ก็เป็นเราแต่ด้วยความที่เรายังมีการเดินทางได้ในการที่ออกมาอะไรเงี้ย
อะฮะ นะครับอือฮึอืม
การที่จำกัดพื้นที่ครับของเด็กๆเหล่านั้นเองก็จะทำให้เขาเกิดภาวะเครียดเกิดขึ้น
ครับ ครับ
แล้วหลายๆคนครับมีการสำรวจแล้วล่ะพบว่า นักเรียนในเขตพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร 13 เขตเนี่ยครับ
ครับ
มีภาวะซึมเศร้าถึง2ใน3เลยในช่วงโควิดที่ผ่านมา
เยอะนะ
เยอะมากครับ2ใน3อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับอันสุดท้ายครับ
ครับ
อันเนี้ยพลาดไม่ได้
อา
เรื่องการกินอยู่ครับ
อะฮะแน่นอน
ต่อให้สภาพทุกอย่างเป็นยังไงเราก็ยังต้องกินครับแต่สิ่งสำคัญครับคือการกินที่
ครับ
ต้องถูกสุขลักษณะกินอย่างพอเพียงกินอย่างพอประมาณ
ครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกไปว่าภาวะอ้วนอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่เรา work from home ต่างๆด้วยเหมือนกันการหุงหาอาหารมันก็เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ครับยกโทรศัพท์มา
ง่ายๆแล้ว
สั่ง Grab มาสั่ง
อะฮะ
แพนด้ามาส่งได้นะครับ
อะฮะ ผมเพิ่งคุยกับปุ้ยไปเมื่อตอนที่2 นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการท้องเสียอะไรกันต่างๆของคนทำงานของคนที่ชอบทานดึกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าพฤติกรรมไงนะเดี๋ยวนี้เนี่ยดึกแค่ไหนก็มีส่งอะ
ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยมีการพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ใช่คือดึกแค่ไหนก็มาส่งคือได้24ชั่วโมงเลยแหละแล้วพบว่าครับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงในเรื่องของ
ถูก
มะเร็งในลำไส้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพิ่มขึ้นถึง
ครับ
2.4 เท่า
ครับ
จากสมัยก่อน
อือฮึ
นะครับรวมถึงว่า ในกรุงเทพเองครับมีอัตราการเสียชีวิตครับมากถึง 15.2 คนต่อประชากรแสนคน
ครับ
นะครับเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการกิน
อือฮึ
รวมถึงมันก็มีการ เก็บสถิติมาว่าคนไทยเราเนี่ยครับมีการกินต่างๆเนี่ย
ครับ
ลดการอัตราการกินผักและผลไม้เพิ่มมากขึ้น
อะฮะ
ก็คือคนกินผักและผลไม้น้อยลงทำให้เกิด
น้อยลงอะน้อยลง
การขาดวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่เหมาะสมครับเพราะว่าวิตามินและเกลือแร่ต่างๆครับที่มัน
ครับ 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 ครับ
อยู่ในผักและผลไม้เนี่ยแหละครับมันจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงได้
ครับ ครับผม
ครับ
นะฮะพูดเสริมจากพูดนิดหนึ่งคุณผู้ฟังนะครับเกี่ยวเรื่องของอาหารการกินหรือการรับเอาสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าสู่ร่างกายนะฮะในประเทศสหรัฐอเมริกาครับเขามีการสำรวจนะฮะเทรนด์ของคนที่สหรัฐอเมริกานะครับว่า มีแนวโน้มที่จะนะครับบริโภคผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับวิตามินและอาหารเสริมมากขึ้นนะผมมีอันดับมาฝากด้วยคุณผู้ฟัง
ครับ
นะครับ วิตามินและอาหารเสริมที่มีแนวโน้มว่าจะมีการ ถูกซื้อถูกบริโภคมากขึ้นในปี 2564 นะ
ครับ
วิตามิน A ครับ
ใช่
วิตามิน C ครับวิตามิน D
ครับ
วิตามิน E นะครับ โสม นะครับแล้วก็อาหารเสริมทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
นะอันนี้คือเราไม่ได้พูดกันเองหรือว่าพูดเพื่อที่จะเข้าเรื่องของสินค้านะคุณผู้ฟังอันนี้เนี่ยมันเป็นการสำรวจมาในต่างประเทศซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ประชากรเยอะ
ฮะ ครับ
นะครับมีสัดส่วนในการที่จะบริโภคอาหารเสริมหรือวิตามินเนี่ยเป็นจำนวนมากนะเนื่องจากคนประเทศเขาก็จำนวนเยอะอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้อย่างหนึ่งว่าไอ้วิตามินที่ผมบอกไปดังกล่าวเนี่ย
ครับ
A C D E ต่างๆนะครับรวมทั้งโสมหรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันมันจะได้รับความนิยมมากขึ้นนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
ใช่ ใช่ครับมันเป็นผลพวงจาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกล่าวมา
ถูก ครับ
เพราะว่าอย่างผลิตภัณฑ์ที่พี่โอ๊ตบอก
ครับ
มันก็คือการเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเอง
ล้วนๆนั่นแหละ
สำหรับโควิด -19 หรือว่า
ครับ
PM 2.5 อะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับพวกเรา
ครับอันนี้คือเสริมนะคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่หรือว่าตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนั่นคืออีกประเด็นหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นเขาเรียก
เน้นเรื่องของภูมิคุ้มกัน
กรุ๊ปมานะฮะว่าคนอเมริกันเนี่ยจะบริโภค
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
ซึ่งตลาดอเมริกาก็เป็นตลาดใหญ่อยู่แล้ว
ตลาดใหญ่มากครับแล้วก็
นะฮะยังไม่รวมที่จีนนะหรือว่ายังไม่รวมในทวีปยุโรปในหลายๆประเทศด้วย
ครับ
นะครับก็ แนะนำไว้แล้วกันคุณผู้ฟังนะครับว่าเทรนด์สุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันมาแน่ๆนะฮะ
ครับถ้าพูดโดยสรุปง่ายๆครับอย่างที่ผมนำเสนอไปมันน่าจะมีอยู่3เรื่องครับพี่โอ๊ตอันแรกน่าจะเป็นเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ที่มาเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเรามากขึ้น
เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะ
เกี่ยวกับสุขภาพวิถีชีวิตเราในการดูแลสุขภาพหรือการกินอยู่ของเราอันที่2คือภัยคุกคามจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นโควิด
อ่าฮะ ครับ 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 ครับ
-19 สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป PM 2.5 อะไรต่างๆ
ครับ แล้วก็โรคในอดีตที่มีโอกาสจะกลับมาระบาดนะ
ใช่ครับสุดท้ายคือการดูแลตัวเองครับที่เทรนด์การดูแลตัวเองเนี่ยมันเปลี่ยนไป
ครับ ครับผม
นะครับ
นะครับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าข้อมูลที่พุทธมานำเสนอแล้วก็ผมได้สรุปใจความให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะครับในพอดแคสต์ EP นี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณผู้ฟังนะครับในเรื่องของการเกาะเทรนด์สุขภาพไปนะนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเลยว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไงควรจะทานอะไรควรจะออกกำลังกายแบบไหนนะครับเทรนด์สุขภาพมาแรงแน่นอนครับนะหมดเวลาแล้วครับสำหรับ Mega We Can ใน EP นี้นะครับกลับมาติดตามพอดแคสต์ได้ใหม่นะครับในเดือนหน้าและก็เดือนต่อๆไปนะครับทุกวันเสาร์สุดสัปดาห์
ครับ
นะครับเราจะมาพูดคุยเรื่องของสุขภาพกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mega We care.